ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านที่รับชมเป็นประจำหรือท่านผู้ชมที่มาใหม่นะครับนะท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายผมมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับไลน์เดียวเท่านั้นนะ Motto เก้าห้า ไม่มีไลน์อื่น และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้เราจะมาดูดวง random กันนะครับทำใจสบายๆนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะและนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำใจสบายๆแล้วดูไปพร้อมๆกันนะครับผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการดู random นะครับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะเรามีไพ่สองสำรับแต่คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่เราจะใช้ไพ่สองสำรับเพื่อ double check ให้พลังงานเป็นทวีคูณนะครับนะนะให้พลังงานเป็นทวีคูณซึ่งกันและกันส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันจากไพ่สองสำรับนะครับ เรามาจะมาเริ่มกันที่สำรับที่หนึ่งก่อนนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับก็คือ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้โอเคมาเริ่มกันนะครับทำใจสบายๆตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพหรือจะทำใจว่างๆโล่งๆก็ได้เช่นกันนะครับ และแน่นอนว่าผมจะเปิดไพ่กันสดๆเปิดกันเน้นเห็นหน้ากล้องแบบนี้ไม่มีหลบมุมกล้องนะครับดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีเราจะมีคำแนะนำให้นะครับทำใจสบายๆนะข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้คืออะไรใบแรกคือ โอ้โห ดูใบเดียวแล้วปิดคลิปเลยได้ไหมอ่าล้อเล่นล้อเล่นอย่าเพิ่งปิดดูก่อน ราชาเหรียญ King of Pentacles วันนี้ผมมือดีอีกแล้วหยิบได้ใบอภิมหาเศรษฐีใบแรกเลยผมว่าเป็นข่าวดีเรื่องการเงินนะอืมสัญญาณดีมาแล้วนะครับแทบจะไม่ต้องเปิดเพิ่มแต่ไม่ได้ไม่ได้เพื่อให้ครบกระบวนการเราต้องเปิดเพิ่มให้ครบถ้วนนะครับมาดูกันต่อไปนะ ราชาเหรียญออกมาอุ่นใจแล้วโอ้โหร่ำรวยอภิมหาเศรษฐีมั่งคั่งแน่นอนมากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะไม่สามารถได้เท่ากันทุกท่านแต่เอาว่าเป็นว่าฐานะการเงินจะดีขึ้นลื่นคล่องขึ้นสุขสบายมากขึ้นแล้วก็ โอ้โหสี่ดาบ Four of Swords แต่บางทีการเงินที่ดีอาจจะต้องแลกมาด้วยความเครียดความกังวลหรือการอยากอยู่สงบสงบการพักผ่อนคุณสามารถใช้เวลาว่างในการพักผ่อนทบทวนชีวิตทบทวนจิตใจทบทวนความคิดเรื่องราวต่างๆได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับคนเราสามารถมีเวลาส่วนตัวได้สี่ดาบไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรสี่ดาบบอกว่าพักผ่อนบ้างนะ มีเวลาให้ตัวเองเยอะๆนะมีเวลาพักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้ทบทวนหัวใจทบทวนความคิดตัวเองบ้างแบบนี้นะครับ โห ชัดเลยสี่ดาบเมื่อกี้ที่เขาบอกให้คุณพักผ่อนบ้างเพราะว่าคุณงานหนักงานเยอะภาระเยอะไปหมดสิบไม้เท้า Ten of Wands ใช่ Ten of Wands นะครับสิบไม้เท้าอ่ ภาระคุณเยอะมีโอกาสที่คุณจะทำงานหนักด้วยคนด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้วนะบางคนรักการทำงานหายใจเข้าออกเป็นการทำงานหรือบางท่านอยู่ในภาวะจำเป็นต้องทำเพราะว่าเป็นเสาหลักครอบครัวแบบนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานหนักด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะมามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนอย่าลืมว่าใบแรกคือราชาเหรียญถ้าทำงานหนักอยู่ขอให้เชื่อมั่นว่างานหนักนี้คุ้มเหนื่อยแน่นอนนะครับมาดูกันต่อนะอืม สัญญาณดีวันนี้สัญญาณดี ใบแรกราชาเหรียญมาก็แนวโน้มดีว่าจะมีความสุขสบายมั่นคงมั่งคั่งแน่นอนเดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันสิเออ ฮ่าฮ่า อัศวินถ้วย Knight of Cups โชคดีนะครับ การเงินดีแม้จะงานหนักแต่คุณยังมีมิตรที่ดีมีเพื่อนดีเพื่อนร่วมงานของคุณส่วนใหญ่ดีหรือถ้าคุณไม่มีเพื่อนร่วมงานคุณทำงานอิสระเป็นคนค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวแปลว่าลูกน้องบริวารดีลูกค้าดีคนแวดล้อมส่วนใหญ่ดีเออย้ำว่าส่วนใหญ่เพราะว่าเราไม่สามารถทำทุกสิ่งให้ถูกใจทุกคนได้แต่คนส่วนใหญ่แวดล้อมคุณดีมาด้วยน้ำใสใจจริงเป็นส่วนใหญ่คุณโชคดีนะครับถ้าคุณบอกว่าในบางท่านถ้าเกิดเจอคนที่ไม่ค่อยดีนักหรือมีความทุกข์ใจจากผู้คนให้ระลึกไว้ว่านั่นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรบางส่วนหรือเป็นโชคชะตาชั่วคราวที่ทำให้ต้องชดใช้กรรมกันไปตามความเชื่อนะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่าไปผูกใจเจ็บอะไรคนแวดล้อมส่วนใหญ่ของคุณน่ารักย้ำว่าคนส่วนใหญ่น่ารักลองพิจารณาดูดีๆเออนะครับอย่าไปมองส่วนที่เสียเราโฟกัสสิ่งดีๆแล้วเราจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะอืมไปกันต่อ ฮ่าพูดไม่ทันขาดคำดึงดูดสิ่งดีๆให้ชีวิตแปดไม้เท้า Eight of Wands ชีวิตคุณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับตัวเองอย่างไรคุณกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามดวงชะตาบางท่านบอกยังไม่เห็นความก้าวหน้าเลยเอาใจเย็นๆดวงกำลังดีบางทีอยู่ในกระบวนการสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์กำลังจัดสรรให้ตามความเชื่อดวงชะตาก้าวหน้าแล้วที่เหลือเราจะรอแต่ดวงไม่ได้ต้องลงมือปฏิบัติเองกระทำเองคิดดีทำดีพูดดีทำใจสบายๆอย่าไปกังวลเรื่องตัวเองอย่าไปกังวลเรื่องคนอื่นมุ่งมั่นตั้งใจความก้าวหน้ามาแน่นอนแปดไม้เท้ายืนยันการันตีทำนายตรงๆตามหน้าไพ่ตราความหมายตามตำราสากลไม่มีการอวยกันนะครับดีก็ว่าดีเราทำนายตามตำราสากลและเปิดไพ่กันสดๆเปิดกันเห็นๆนะครับท่านที่มาดูผมครั้งแรกอ่ะก็ผมก็ดูสไตล์นี้แหละนะ ว่ากันตรงๆนะครับดีว่าดีถ้าไม่ดีเราจะมีคำแนะนำให้คุณไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ โหสี่ถ้วย Four of Cups อยู่กับตัวเองเยอะๆดังกล่าวมีทั้งสี่ดาบสี่ถ้วยนั่นหมายความว่าให้คุณใช้เวลาส่วนตัวให้มากๆหลายท่านมีน้ำใจไมตรีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเรื่องดีแต่บางทีการช่วยเหลือคนอื่นเยอะเกินไปอาจทำให้คุณเครียดทำให้คุณเหนื่อยล้าอ่อนล้าหรือว่ารับภาระหนักเกินกำลังได้พักผ่อนบ้างดูแลตัวเองเยอะๆนะครับประมาณนี้หาเวลาส่วนตัวให้ตัวเองบ้างแล้วก็ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือทบทวนดีๆอย่ารับปากใครง่ายๆขออนุญาตแนะนำนะ บางท่านเราเข้าใจว่าชอบช่วยเหลือคนแต่บางทีการปฏิเสธคนบ้างคุณจะเบาตัวเบาใจมากขึ้นเออแล้วก็ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้ อ่า โห The Empress สบายใจหายห่วงเลยใบนี้ออกมาความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพย์ทางโลกทรัพย์ทางธรรมอะไรก็แล้วแต่สมบูรณ์แบบไพ่จักรพรรดินี The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้เจอใบนี้หมายความตรงตัวว่าชีวิตคุณจะดูดีดูแพงดูมีคุณค่าผู้คนให้ความเคารพนับถืออยากได้อะไรจะได้มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณได้ใบนี้คุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าให้ผู้หญิงเลี้ยงนะครับนารีอุปถัมภ์คือเจอสุภาพสตรีที่ดีทรงคุณค่าเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอ่าประมาณนี้และนอกเหนือจากนี้ไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามใบนี้เสริมให้อีกนิดนึง The Empress คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตและยังหมายถึงการตั้งครรภ์การมีบุตรได้ด้วยถ้าคุณต้องการมีบุตรมีลูกสามารถมีได้ณช่วงเวลานี้เป็นต้นไปเลยนะครับโอเคไปกันต่อนะ อืม ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยมาแล้วใบแรกๆก็ดีเลยเรายังเชื่อว่าใบต่อไปก็จะดีเช่นกันอ่าโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าใบต่อไปจะดีเช่นกัน Emperor ออกมา The Emperor ไม่ธรรมดาอย่าลืมนะ เมื่อตะกี้นี้ได้ The Empress แล้ว Emperor ก็ตามออกมาเลยเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นหน้ากล้องไม่มีหลบมุมกล้องนะครับชัดๆตรงไปตรงมาคุณมีความเป็นคู่กันสูงมากสองใบนี้คนโสดมีโอกาสได้คู่คนมีคู่มีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะครับนะถ้าคุณผู้ชายคุณก็ภรรยาคุณอาจจะตั้งครรภ์ถ้าคุณผู้หญิงตัวคุณเองอาจจะมีบุตรมีลูกหรือถ้ายังไม่ต้องการมีลูก ก็สามารถเป็นความเจริญก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์เรื่องทรัพย์สินทางโลกอื่นๆก็ได้เช่นกันทรัพย์สินทางโลกบ้านช่องรถยนต์แก้วแหวนเงินทองนะความอิ่มหนำสำราญรวมไปถึงทรัพย์สินทางธรรมก็ด้วย Emperor Empress ออกมาคู่กันไม่ธรรมดาไม่ได้ออกบ่อยๆรับไว้นะครับประมาณนี้และย้ำเลยว่าคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ศีลเสมอกันบารมีเสมอกันดวงสมพงษ์กันแบบนี้คนโสดมีโอกาสได้คู่คนมีคู่มีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มหรือถ้ายังไม่อยากมีลูกคุณจะสมบูรณ์ในทรัพย์สินอ่ารับไว้นะ ไปกันต่อครับอ่า พลังงานวันนี้ดีจังเลยชอบนะเฮ้อ ในฐานะผู้เปิดไพ่ผู้อ่านไพ่ผมก็ยินดีกับคุณไปด้วยนะครับ <laughs> โอ้โห justice ความยุติธรรมสิ่งที่ควรจะได้การได้สิ่งที่ควรจะได้การรอคอยสิ่งใดมาเนิ่นนานคุณจะได้ดังหวังสมประสงค์อ้าวรับไว้เลยไปกันต่อ ดีก็ว่าดีตรงไปตรงมากระชับฉับไวเออไม่ต้องเยินเยอะว่ากันไปตามตำราสากลนะครับนี่แหละสไตล์ผมนะครับท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับเออ โหหกถ้วย six of cups มิตรภาพดีๆอยู่รายล้อมรายล้อมรอบตัวคุณนะครับนะคนแวดล้อมคุณดีดังกล่าวไปแล้วตอนแรกได้อัศวินถ้วยนี่ได้หกถ้วยมาเสริมหมายความว่าคุณมีโอกาสได้โชคดีจากคนในสังคมคนแวดล้อมมิตรเก่าๆเพื่อนเก่าใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันอยู่แล้วอยู่ในชีวิตกันอยู่แล้วมีโอกาสสนับสนุนส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างไม่ยากเลยนะประมาณนี้บางท่านมิตรสหายเพื่อนเก่าให้โชคก็ได้เพื่อนเก่าๆได้แค่ไหนก็ย้อนวัยกันไปเลยตั้งแต่สมัยเรียนเด็กๆเติบโตมาเพื่อนแถวบ้านเพื่อนร่วมโรงเรียนเพื่อนมหาวิทยาลัยเพื่อนที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ใครก็ตามที่รู้จักกันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วสนิทสนมกลมเกลียวจะให้โชคให้คุณประโยชน์กับคุณเออประมาณนี้หรือบางคนเมื่อกี้ถ้าโยง Empress Emperor คนโสดมีโอกาสได้คู่เป็นคนกันเองด้วยนะไม่ธรรมดานะครับโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ สิบใบละเดี๋ยว ต่ออีกสักนิดกับสำรับที่หนึ่งนะครับ โอ้ห้าดาบ Five of Swords คุณไม่ต้องกลัวไพ่ห้าดาบไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคก็จริงแต่ห้าดาบนี่หมายถึงว่าการ วางภาระบางอย่างลงการตัดใจที่จะปล่อยวางบางอย่างที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นลองดูนะนะครับการแบกทุกอย่างไว้บางทีก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเราต้องตัดใจวางบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างนะคนเราแบกทุกอย่างไม่ได้นะครับแล้วก็ โอ้โห สบายใจได้เลยไม่ว่าคุณจะมีภาระใดๆอยู่ Strength ออกมาใบนี้เป็นไพ่ที่ผมชอบมากอีกใบหนึ่งนะครับ Strength หญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องนะครับตามความหมายไพ่ทาโร่สากลใบนี้คืออุปสรรคทุกอย่างจะถูกปัดเป่าไปเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายหรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์แปลว่าคุณจะได้คู่ดีคู่ที่น่ารักตามใจกันกานุ่งกันนิ่งตามุตามิแบบนี้เขาจะยอมคุณหรือคุณจะยอมเขายอต่างฝ่ายต่างยอมซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ได้นะครับในเรื่องความสัมพันธ์ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่ถ้ามองเป็นเรื่องชีวิตการงานทั่วไปคือเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายสิ่งที่เคยเป็นปัญหาจะคลี่คลายได้อ่าโชคดีมาแล้วนะใจฟูแน่นอนวันนี้ดีตั้งแต่ใบแรกแล้วใบแรกมาราชาเหรียญก็ใจฟูแล้ว ใบขยายก็ยังดีดีซะเป็นส่วนใหญ่คุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบเล็กน้อยหรือไพ่อุปสรรคทั้งหลายทำอะไรคุณไม่ได้เชื่อผมนะครับหน้าไพ่ไม่เคยโกหกเราทำนายกันไปตามตำราสากลเออ อ๋อเก้าดาบ Nine of Swords ไพ่อุปสรรคอีกใบหนึ่งมาแล้วเก้าดาบคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเก้าดาบเก้าดาบมาเตือนนิดเดียวว่าระวังความคิดระวังความเครียดระวังการนอนไม่หลับการฝันร้ายการเก็บเรื่องต่างๆไปคิดคนเราบางทีคิดมากคิดเล็กคิดน้อยเก็บสารพัดเรื่องมาคิดเรื่องตัวเองเรื่องคนอื่นสารพัดแม้แต่ไปรับฟังข่าวลบๆมาก็เก็บเอามาคิดทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองขออนุญาตแนะนำนะครับไม่ได้ว่านะบางท่านคิดทุกเรื่องเก็บทุกเรื่องมาคิดแม้แต่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวคุณเองขออนุญาตแนะนำตามตรงว่าเมื่อก้าวดาบปรากฏออกมาขอให้ปล่อยวางให้ได้มากที่สุดขออนุญาตแนะนำตามตรงเลยนะย้ำว่าไม่ได้ว่าเพราะว่าเพราะว่าบางทีการเก็บเรื่องต่างๆมาคิดมันก็ห้ามใจตัวเองยากสักหน่อยบางทีสิ่งรุมเร้าแวดล้อมมันเยอะแต่ใบนี้เขาเตือนว่าถ้าคุณปล่อยวางได้ทำใจให้สบายได้นะหมายความว่าทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับธุระใดไม่ใช่ธุระส่วนตัวจำเป็นจริงๆอย่าเก็บเอามาคิดเพราะคุณมีโอกาสที่จะพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับฝันร้ายหรือเกิดความวิตกกังวลเกินกว่าเหตุชีวิตคุณควรจะดีตั้งแต่ใบแรกที่มีราชาเหรียญมี Emperor Empress มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแปดไม้เท้าสารพัดนะเพียงแต่ว่าเก้าดาบเนี่ยระวังความเครียดเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีเรามีวิธีแก้ไขให้คุณไม่ต้องกลัวผมบอกแล้วนะ การดูดวงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ อ่า เป็นการรู้เท่าทันชีวิตรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ไขได้ก่อนเราแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราวางแผนปัจจุบันและอนาคตได้นี่คอนเซปต์ของการดูดวงนะครับ แล้วก็โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups ใบนี้บ่งบอกได้ถึงความหมายที่หนึ่งนะบุตรบริวารคนแวดล้อมจะยังสนับสนุนคุณดีหรืออีกความหมายหนึ่งคือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันเพราะบางทีคนเรามีหลายบทบาทในตัวเองเราเป็นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในคนเดียวกันเราเป็นผู้ใหญ่กับเด็กในปกครองของเราและเราก็เป็นเด็กสำหรับผู้ใหญ่ที่ปกครองเราอีกทีลองนึกภาพตามไม่งงนะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือเราคือเด็กในสายตาพ่อแม่เราเสมอเราคือเด็กของผู้บังคับบัญชาแบบนี้ในสายตาของผู้ใหญ่เราคือเด็กแต่ในสายตาของเด็กๆลูกหลานบริวารเราคือผู้ใหญ่คุณจะมีบทบาทหน้าที่ที่ต่างกันไปแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระทำนองนี้เอาเป็นว่าดีก็แล้วกันขอให้เชื่อมั่นนะครับนะเพราะว่าไพ่แวดล้อมไพ่ขยายล้วนดีวันนี้พลังงานส่วนใหญ่ดี อืมแล้วข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟู มากๆเร็วๆนี้คืออะไรขอขยายอีกสักสองสามใบเดี๋ยวรู้เรื่องเลย โอ้โห The Chariot รู้ละพูดไม่ทันขาดคำนะครับข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงมือไปแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ไม่ว่าคุณคาดหวังเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวใดๆแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นเห็นผลเร็วๆนี้อ้าวมา ดูกันต่อนะครับแล้วก็ จะเกิดขึ้นทันใจแค่ไหนอย่างไร หรือไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มอ่าโอ้หายห่วง หก ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ออกมาแล้วนะครับ หายห่วง เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็นย้ำเลยว่าไม่มีการหลบมุมกล้องคุณก็เห็นอยู่ เปิดกันแบบนี้ หก ไม้เท้าออกมาความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ส่วนจะได้ช้าได้เร็วอยู่ที่ว่าคุณลงทุนลงแรงทำมามากน้อยแค่ไหน ความตั้งใจ ความอุตสาหะวิริยะ ความเพียรทำดีแบบนี้ ดวงชะตาส่วนหนึ่งทำเองส่วนหนึ่งหลายองค์ประกอบ แต่คุณสำเร็จแน่นอนเมื่อได้ใบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสำรับที่สองเพิ่มเติมกันซิว่าสำรับที่สองอยากจะทำการ double check เสริมพลังงานใดๆนะครับ จากสำรับที่หนึ่งเมื่อกี้ก็มีไพ่ดีมากเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับไพ่ดีมากเป็นส่วนใหญ่ของสำรับที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูสำรับที่สองเพิ่มเติมว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะ อืม Judgment ยินดีด้วยนะครับ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังจริงๆ พรจากฟ้าคำพิพากษาชีวิต เรียกว่าทำอะไรได้อย่างนั้น Judgment นี่เถียงไม่ได้เลยตามความหมายสากลคือทำอะไรได้อย่างนั้นคำพิพากษาจากสวงสวรรค์จากฟากฟ้าจากเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ คุณทำอะไรไว้คุณจะได้อย่างนั้นหว่านพืชเช่นใดได้ผลอย่างนั้นประมาณนี้ไม่มีผิดไปจากนี้อ่ะมาดูกันต่อ สำหรับที่สองช่วยขยายหน่อยนะครับ double พลังงานนะครับส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับอืม โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups ตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุข แล้วก็เป็นผู้ที่อ่อนโยน ผู้ที่มีเมตตา หมายถึงตัวคุณเองก็ได้ที่จะเป็นผู้มีเมตตาต่อบุตรบริวาร ผู้คนทั้งหลาย หรือคุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกัน โอ้โหไพ่ดีมากวันนี้ มาต่อกันนะครับ แล้วก็อืม Strength เฮ้ย สำรับสองก็มี Strength เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สำรับแรกก็มี Strength นะครับ ใช่ไหมเอ่ย จำได้ว่ามี อ่า ใช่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  วันนี้ Strength ออกสองใบ ยิ่งการันตีตามที่ผมบอกแล้วว่าเป็นการ Double Check นะครับนะ ความโชคดีทวีคูณสองเท่า การที่ไพ่สองสำรับจะออกตรงกันไม่ได้ปรากฏขึ้นบ่อยๆนะครับ และเป็นใบที่ดีงามด้วย เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลาย และในมุมของความสัมพันธ์คุณจะได้คนที่ดี เออ คนที่คู่ควรรับไว้เลยนะแหม ถูกใจจริงๆวันนี้ เวลาสองสำรับออกตรงกันแบบนี้เราชื่นใจแทนคุณผู้ชมในฐานะผู้เปิดไพ่ผมก็ขอรับพลังงานด้วยคนนะ โชคดีไปด้วยกันนะครับ มาดูกันต่ออีกสักหน่อยซิเออ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้อขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห อัศวินถ้วย Knight of Cups อีกแล้วครับท่าน วันนี้มีอัศวินถ้วยสองใบนะ เปิดกันเห็นๆเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นนะ อัศวินถ้วยสองใบไม่ธรรมดา ก็เป็นสิ่งยืนยันว่า คุณจะมีความโชคดีด้านมิตรภาพ ผู้คนกัลยาณมิตร ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณส่วนใหญ่เป็นคนดี เอ้าทำนายแบบนี้ให้ฟันธงให้แบบนี้ให้เลย ส่วนใหญ่เป็นคนดี ย้ำว่าส่วนใหญ่ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะดีกับเรา แต่คุณไม่ต้องไปสนใจส่วนน้อย คุณสนใจคนส่วนใหญ่ก็พอว่าคนส่วนใหญ่จะดีกับคุณมีน้ำใสใจจริงให้คุณ ขอให้คุณวางตัวให้ดีเป็นใช้ได้ โอ้ โชคดีเรื่องคนมากๆ Strength สองใบ อัศวินถ้วยสองใบมาต่อ จะมีอะไรสองใบอีกหรือไม่ เออลุ้นลุ้นลุ้น double พลังงานส่งเสริมเสริมกำลังซึ่งกันและกันระหว่างไพ่สองสำรับอ่า โอ้สามดาบโอเคไม่ต้องกลัวสามดาบไพ่ใบนี้ออกมาทีไรหลายคนหวั่นไหวแต่ผมมองในแง่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดีผมมองใบนี้เขามาเตือนให้คุณระมัดระวังในการวางตัวนั่นหมายความว่าเวลาที่มีคนเข้าหาเยอะๆเวลาที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากบางทีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้ตรงใจเราทั้งหมดนี่นะครับเราเองไม่สามารถทำให้ทุกๆคนถูกใจได้คนอื่นก็ไม่สามารถทำให้เราถูกใจได้ทั้งหมดเช่นกันเพราะฉะนั้นใบนี้ผมมองในแง่ดีที่เขามาเตือนว่าอย่าเรียกว่าอย่าคาดหวังกับบุคคลอื่นมากเกินไปอ่าอย่าไปคาดหวังจะต้องใครจะมาทำอะไรให้เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เผื่อความผิดหวังเผื่อความเสียใจไว้บ้างให้มองทุกอย่างในโลกนี้เป็นสัจธรรมนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีทุกข์ก็มีสุขมีเศร้าก็มีดีใจให้มองทุกอย่างว่าแต่ละสิ่งในชีวิตนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวไม่มีอะไรถาวรมีสุขเดี๋ยวก็ทุกข์ได้เดี๋ยวก็สุขอีกครั้งมีเกิดมีดับมีอะไรแบบนี้สลับกันไปนะครับใบนี้เขาแค่มาเตือนให้เราอยู่ในสัจธรรมของโลกที่ว่าไม่สามารถมีอะไรตรงใจเราได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอให้เผื่อใจไว้บ้างมองโลกตามความเป็นจริงแค่นี้เองเห็นไหมครับไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ดวงคุณดีเชื่อผม และข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้ โอ้โหโชคดีทางไกลหกดาบ Six of Swords มีโอกาสที่คนทางไกลจะมาหาหรือตัวคุณเองได้เดินทางไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแล้วแต่ความสะดวกและเดี๋ยวนี้คำว่าทางไกลไม่จำเป็นต้องเดินทางด้วยตัวเองการสื่อสารออนไลน์อินเทอร์เน็ตก็นับเป็นทางไกลเช่นกันนะครับบางทีการประชุมข้ามประเทศ ติดต่อประสานงานกับลูกค้าต่างชาติคุยกับเพื่อนต่างชาติอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ดูให้ดีนะว่าเขามีตัวตนจริงๆระวังโดนหลอกนะครับแต่ถ้าพิสูจน์แล้วว่ามีตัวตนจริงๆหรือเป็นคนที่ไว้ใจได้เราก็คบหากันไปได้นะโชคดีจากทางไกลโชคดีจากชาวต่างชาติหรือแม้แต่การเดินทางจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ดีกับคุณประมาณนี้แล้วก็ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้ โอ้สามไม้เท้า Three of Wands เพิ่งพูดเกี่ยวกับใบหกดาบไปเมื่อกี้เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลต่างประเทศสามไม้เท้าออกมาการันตีชัดไปอีก double check สองเท่าเลยว่าคุณมีดวงทางไกลที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคดีจากทางไกลได้คู่ทางไกลได้คู่ต่างชาติหรือได้งานจากต่างชาติต่างภาษาทำงานออนไลน์รุ่งอ่ะรับรองได้เลยมาดูกันต่อเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้ โอ้โห The High Priestess คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงด้วยนะครับการมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นนักร้องดาราศิลปินเสมอไปอาชีพใดๆก็มีชื่อเสียงได้สมัยนี้เอาตัวเองออกสื่อนะครับให้เป็นที่รู้จักแล้วงานของคุณจะกระเตื้องเฟื่องฟูเป็นที่รู้จักทั่วประเทศทั่วโลกได้นี่ไม่ได้พูดเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือกล้องอยู่ในมือสื่อออนไลน์อยู่ในมือใช้ให้เป็นประโยชน์เสน่ห์ของคุณไม่ใช่เฉพาะความสวยความหล่อรูปร่างหน้าตาเสน่ห์หมายรวมถึงคำพูดคำจาการวางตัวบุคลิกภาพทุกอย่างที่เป็นเสน่ห์ของคุณจะทำให้คุณมีชื่อเสียงอ่า งานเด่นเงินดีความสัมพันธ์ดี ทำเป็นเล่นไปดวงขาขึ้นนะครับช่วงนี้ ถ้าได้ Wheel of Fortune อีกสักใบจะ perfect มากแต่เราจะไม่คาดหวังนะแล้วแต่ไพ่จะบอก อะไรออกมาเราน้อมรับ ไม่ต้อง Wheel ก็ได้ The Chariot ใบที่สอง เมื่อกี้มี Chariot สำรับแรกก็มี Chariot ปรากฏการณ์ที่ไพ่ออกมาตรงกันสองสำรับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆและวันนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามครั้งแรก Strength อัศวินถ้วยและครั้งที่สามนี้ The Chariot ออกมาตรงกันอีกแล้วครับท่าน Double Check พลังงานทวีคูณเสริมกำลังกันสองเท่าความโชคดีจากทางไกลการเดินทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือแม้แต่ท่านที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆโชคดีอ่ะนะเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ยังได้ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่ความสัมพันธ์รับไว้เลยนะครับมาไปกันต่อเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอานะ ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วนะครับ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้ มารับความโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ The Hermit โอเคใบนี้ออกมาเป็นไพ่ความหมายกลางๆที่ค่อนข้างไปในทางที่ดีไพ่พระฤาษีนะครับใบนี้บอกว่าเมื่อมีทุกอย่างสมบูรณ์พูนสุขแล้วทรัพย์สินเงินทองความสัมพันธ์ดีแล้วอย่าเผลอหลงระเริงไปกับทางโลกให้หันเข้าหาทางธรรมบ้างฤาษีนี้เป็นตัวแทนของความสุขสงบความสุขที่ร่มเย็นเป็นสุขความสุขที่ถาวรเรียกว่าไม่ใช่หลงแสงสีไปกับทางโลกไปกับกิเลสเป็นความสุขที่จับต้องได้แบบยั่งยืนอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับความสงบมีกินมีใช้แล้วอยู่กับความสงบอยู่กับธรรมะบ้างจะดีนะครับเออไพ่แนะนำดีจังเลยวันนี้ แล้วก็ ขออีกสักสองใบเพื่อสรุปนะครับ โอ้ ราชาไม้เท้า King of Wands ไม่ต้องขยายความกันเยอะ ใบแรกของวันนี้คือราชาเหรียญ แถมมีราชาไม้เท้าออกมา การงานการเงินคุณรุ่งเรืองสุดๆ นับจากนี้เป็นต้นไป นี่คือข่าวดีแรกที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆ การงานการเงินดีหายห่วง ขอให้ตั้งใจทำอย่างซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ขยันขันแข็ง มั่งคั่งแน่นอน งานรุ่งเรืองแน่นอน หวังสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น อ้าวมา อีกสักหนึ่งใบ สรุป โอเค ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ เราเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็นหน้ากล้องไม่มีหลบมุมกล้องราชาเหรียญออกมาเป็นใบที่สองนะครับ วันนี้ใบแรกของวันนี้ก็ราชาเหรียญ แล้วสำรับที่สองก็ออกมา double พลังงานทวีคูณ เสริมกำลังกันวันนี้ทั้งคุณและผมได้ราชาเหรียญสองใบอภิอภิมหาเศรษฐี รับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยนี้ไว้ด้วยกันนะครับ คุณก็โชคดี ผมก็โชคดี ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ รับไว้เลยนะ โอเค สรุปก็คือข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้โดดเด่นมากเรื่อง การงานการเงินทรัพย์สินทั้งทางโลกทางธรรมความสมบูรณ์บริบูรณ์สมบูรณ์แบบทั้งหลาย ที่คุณจะพึงได้จากการตั้งอกตั้งใจทำดีคิดดีทำดีนะครับ ขยันขันแข็งอยู่ในคลองคลองธรรมที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น การงานการเงินคุณจะดีเยี่ยมมีความเป็นอยู่สุขสบายมีกินมีใช้อิ่มน้ำสำราญ ความสัมพันธ์เรื่องความรักแบบคู่รักอาจจะไม่เด่นนัก แต่ก็ยังพอสรุปได้ว่าคนแวดล้อมคุณจะนำโชคลาภมาให้ และถ้าคุณอยากจะมีคู่ช่วงนี้อาจจะได้คู่จากการงานได้ด้วยนะครับ เป็นคู่ที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันประมาณนี้ทั้งหมดนี่คือข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้นะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะมีใบแถมให้อีกหนึ่งใบว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่สำหรับแนวทางที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับ ขอหนึ่งใบสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไพ่มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบ โอ้โห ไม่ธรรมดา ขนาดไพ่แนะนำยังออกเป็น The Emperor วันนี้เรามี The Emperor สองใบ ถูกไหมถูกไหมใช่ใช่ใช่นี่ไง ขนาดใบสรุปยังออกเป็น Emperor อย่างแรกเลยนะ ตัวคุณจะมีพลังมีอำนาจ ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม ทั้งทางโลกทางธรรม ในสายงานของคุณ คิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมปรารถนา หรืออีกความหมายหนึ่งคือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี Double Emperor สองใบรับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ